ไปดูเลยครับ โช้คเยอรมันที่ดีที่สุดในโลกที่เอาว่าที่ดักก้าใช้กัน 90% เป็นถุงลมหมด
ก่อนมาทุกคนพูดกับผมคนเดียวโช้คเฮียดีแน่โช้คเฮียเจ๋งแน่แต่ ปีนึงต้องเข้ามา service นะโดดเลยจ้ะพี่ เนี่ยดูด สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่ที่ HotBits Thailand วันนี้มาทำอะไรมาเปลี่ยนโช้คจะโช้คก็เจ๋งหรือเปล่ามีแต่คนบอกว่ามันเจ๋งเจ๋งไม่จริงเดี๋ยวเปลี่ยนเลยไปเจอกัน ยูทูบเบอร์ อันนี้พี่เข้ามาอีกแล้วสวัสดีพี่ อ๋อที่ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่เยคีไม่ใช่เยคีมาเป็นเพื่อน
ดูแต่งตัวเลยฮะ
กำลังใจโอ้อยู่
มาเป็นกำลังใจครับว่ารถเขาจะเป็นยังไงฮะ
อ๋อคือเป็นกำลังใจฮะ ว่าวันนี้จ่ายตังค์เนี่ยเกินครึ่งแสนเป็นยังไง เฮียสวัสดีครับ อันนี้คือเฮียคีนะครับก็คือเจ้าพ่อฮอตบิทของผมนี่เอง
สวัสดีครับสวัสดีครับครับ
คือเฮียวันนี้เลยนะ ผมถามเขามาเยอะแล้ว
ครับ
โช้คยี่ห้อไหนดีต้องใส่อะไร ทุกคนบอกต้องมาหาเฮีย ผมถามหน่อยเฮีย โช้คเฮียเนี่ย มันดียังไง
จริงๆโช้คเนี่ยทั่วไปเนี่ยมันก็เหมือนกันหมดอะมันอยู่ที่ว่าเราใช้วัสดุอะไรเราใส่ใจยังไงใช่ไหมฮะถ้าเราใช้วัสดุดีของมันก็ออกมาดีเหมือนกับทำอาหารอ่ะถ้าคุณใช้วัตถุดิบดีอาหารก็ออกมาอร่อยคุณใช้วัสดุดีของก็ออกมาดีแต่แล้วคุณก็ต้องเข้าใจว่า สรีระของรถเนี่ยเป็นยังไง ควรจะใช้ แบบไหน ที่จะรับน้ำหนักกับตัวรถได้ใช่ไหมฮะแล้วก็ต้องเข้าใจว่าพื้นผิวถนนบ้านเราเนี่ยเป็นยังไง
เฮียวันนี้ผมเอา H1 เนาะรถออฟฟิศมาทำ
ครับ ครับครับ
วันนี้ผมอยากเปลี่ยน H1 ผมนะเฮีย
ครับ
ให้นั่งนิ่มแบบ Lexus LM เลยได้ไหม
ก็หลายลูกค้าหลายท่านก็บอกว่า ใกล้เคียง
ใกล้เคียง
พอใจ นะฮะคือสิ่งที่เสียไปกับของที่ได้มาสิ่งที่ได้มาเนี่ยคุ้มค่า
ผมถามหน่อยเป็นความรู้ของคนทั่วไปได้ครับวันนี้
ครับ
ผมต้องการเปลี่ยนโช้คแหละ
ครับ
ผมไม่ใช่ฮอตบิท
ครับ
ผมจะเลือกโช้คยังไงที่ผมจะรู้ว่าเฮ้ยผมจ่ายเงินไป แล้วผมจะได้โช้คที่ดีอย่างในส่วนใหญ่จะมีคนบอกว่าเฮ้ยโช้คดีมันอยู่ที่วาล์ว
ก็วาล์วก็ส่วนหนึ่งแล้วก็รายละเอียดของการดีไซน์โช้คก็ส่วนหนึ่งทำไม
ผมไม่เห็น
Hotbit จะต้องเป็น sub tank ต้องมี sub tank ต้องมีกระบอก เพื่อที่ ให้น้ำมันเนี่ยจากห้องน้ำมันเนี่ย ไหล คือไม่ได้ไปเค้นมันทำไงก็ได้ไม่ให้เค้นน้ำมันมันมากพอไม่เค้นน้ำมันมันมากทุกอย่างก็จะนุ่ม
ทุกอย่างก็จะความร้อนลดลง
ใช่ ทุกอย่างลดลงเลยยิ่งน้ำมันเยอะใช่ไหมฮะน้ำน้อยย่อมแพ้ไฟ น้ำน้อยย่อมแพ้ไฟถ้าเกิดน้ำมันเยอะความร้อนก็มาช้าน้ำมันน้อยความร้อนก็มาเร็ว นะครับ
เฮีย คือสรุปแล้วนะเฮียผมมีคำถามสุดท้ายถามเฮียเลยก่อนมาทุกคนพูดกับผมคนเดียวโช้คเฮียดีแน่โช้คเฮียเจ๋งแน่แต่ ปีนึงต้องเข้ามา service นะ มีรั่วบ่อยนะเป็นบ่อยๆเฮีย
ไม่ใช่หรอกครับจริงๆแล้ว
ตอบคำถามเนี้ย
อันเนี้ย
แทนทุกคนหน่อยได้ไหมอ่ะ
ว่ามันเป็น ข้อโจมตีในทางด้านการค้านะ
ใช่ใช่เนี่ยผมดูจากเพจมาเยอะมากเลยเฮีย
ไอผมอะไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้ว เพราะว่า เขาสู้เราไม่ได้เขาไม่รู้จะทำไงก็ต้องใส่แม่งอย่างนี้แล้วกัน
อ่า อ่า
เอาข้อนี้แต่ที่ผมบอกว่าให้เข้ามาเนี่ยคือผมบริการให้ฟรีผมตรวจเช็ค
อ๋อ
รถ ก็เหมือนบริการหลังการเรา after sale service เรามาก่อน คุณใช้ไปแล้ว6 เดือนคุณเข้ามาเดี๋ยวผมเช็คลมเช็คอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ไม่ต้องจ่ายตังค์ free of charge
โอ้โห
นะครับ เช็คให้เรียบร้อยแล้วพี่ก็ไปใช้อีก3 เดือน6 เดือนอีกปีหนึ่งก็เข้ามาหลัง2
อ่า
ปีเข้ามาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเปลี่ยนซีลเปลี่ยน O-ring เปลี่ยนแกนเปลี่ยนอะไรที่มันเสียก็เปลี่ยนได้ใช่ไหมฮะผมให้ลูกค้าเรียนรู้เองเพราะลูกค้ามาสัมผัสกับผมมาสัมผัสกับ Product เขาจะรู้ว่า Product เป็นยังไง บางคันเนี่ย4 ปี 5 ปีเข้ามาทีผมบอกพี่ทำไมไม่เข้ามาบ่อยๆ
อืม
เข้ามาเฮอผ่านมาก็เข้ามาแต่สิ่งที่เสียไปกับของที่ได้มาคุ้มค่า
ไม่ห่วงครับเฮีย
ครับ
จ่ายเยอะไม่โกรธแต่วันนี้รถผมเนี่ยต้องขับเป็น LM ครับเฮีย
ครับ ครับ
ขอบพระคุณนะครับเฮียกี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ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 
อันนี้ซับแทงข้างในมีอะไรบ้างครับเฮียน้ำมัน
อันนี้ เป็นถุงลมครับ
อันนี้ถุงลมอ้าว
อันนี้เป็นถุงลมนะครับ
มั่วแล้วไง
ของผมเนี่ย90% จะเป็นถุงลม
ข้างในเป็นถุงลม
ใช่ไหมฮะ ยังไงถุงลมเนี่ย blunder ภาษาอังกฤษเรียกว่า blunder ใช่ไหมฮะ ยังไงก็นุ่มกว่าไปดูเลยครับโช้คเยอรมันที่ดีที่สุดในโลกที่ เอาว่าที่ดักก้าใช้กัน 90% เป็นถุงลมหมด
แล้วแปลว่าอันนี้ผมเข้าใจถูกไหมเฮียมันจะ
น้ำมันอยู่ในนี้หมดเลย
น้ำมันอยู่นี้หมดเลย
วิ่งจากนี้ออกมาห้องนี้
อ๋อก็ยังมีน้ำมัน
ถุงลมเนี่ยมันจะยืดจะหด
ก่อนไม่โง่มีน้ำมันด้วย
นะครับ
<laughs> ก่อนพูดถูก
ครับมีครับ
มีน้ำมันก็เหมือนลดความร้อนเอาน้ำมันมาลดความร้อนในนี้
ครับ ลดน้ำมันเนี่ยลดความร้อนทั้งหมดนะครับ
ลดความร้อนทั้งตัว
และน้ำมันเนี่ยช่วยพยุงแรงกระทำ ของน้ำหนักรถ แรงกดกับแรงดึงแรงกดเนี่ย80% ไปอยู่ที่สปริง
อ๋อ 80% ที่สปริง
แต่ แรงดึง ที่สปริงเนี่ย
rebound
sprung weight อ่ะการดีดของสปริงเนี่ยมันอยู่ที่ตัวนี้อย่างเดียววาล์วอย่างเดียว
ครับ ตัวนี้ที่ดึงไว้ เดี๋ยวที่ดึงอย่างเดียว
อยู่ที่ลูกสูบกับวาล์วอย่างเดียว
อ๋อ
เพราะจะให้ดึงช้าดึงเร็วจะให้นุ่มให้แข็งมันอยู่ที่วาล์วใช่
อยู่ที่นี่อ๋อเพราะว่าอย่างที่บอกครับอีกอย่างหนึ่งที่ใส่สลับแบบเกลียวเนี่ยฮุนไดเนี่ย
นะครับ
standard หน้ามันเชิด คือ strut
ใช่
ก็จะช่วยเพราะว่า
ช่วยกดหน้าลง
ช่วยกดหน้าลงเพราะเราต้องเอาเหมือนกับโหลดหน้าลงนิดนึง
นิดหนึ่งครับ
ให้มันต่ำเพราะว่าตอนนี้รถเราจริงๆเวลาขับเนี่ยครับความเร็วสูงลอยพวงมาลัยรู้สึกจะเบาเลย
เบารถมันจะเลื้อย
รถมันจะเลื้อยความเร็วสูงตอนนี้เราจะวิ่งสุดไมล์ได้แบบว่าไม่ต้องห่วง ไม่ต้องเข้าโค้งให้สบายๆ
ก็ มือหนึ่งถือพวงมาลัยอีกมือก็จิบ
กินกาแฟได้เลย
อ่าใช่
เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวสัก106เดี๋ยวผมเอานิ้วก้อยเกี่ยวเอา
อ่า
เดี๋ยวเราไปลองดู
อะไรกาแฟไม่หกนะเฮีย
กาแฟไม่หก
ประมาณนั้น
แต่รถไม่อยู่ โอเคครับ
ไปไหนครับเนี่ย
ตอนนี้ใส่โช้คเสร็จแล้ว เวลาการใส่โช้คทั้งหมดใช้เวลา1ชั่วโมงกับ5นาที
โอ้โห
ถอดรวมใส่ทุกอย่าง1ชั่วโมง5นาทีตอนนี้ออกไปลองแล้วเริ่มจากโดดเนินแรกเลยเนินแรกโดดก่อนเลย
เป็นไง
ลองดูครับอันนี้ ก็นิ่มก็ตอนนี้นิ่มขึ้น ต้องลองดูก่อน
อุ่น ขอนั่งไปเรื่อยๆก่อนนะยังตอบไม่ได้
ขอนั่งไปเรื่อยก่อนเดี๋ยวจะวิจารณ์ให้ พี่ไม่ต้องเบรก พี่ไม่ต้องเบรกผู้บริหารปกติไม่นั่งอย่างนี้
อ๋อนี่ฮะนี่ก่อน
ปกตินั่งอย่างนี้
อ๋ออย่างนี้ฮะ
นู่นครับนู่นครับ
ไม่ปกติ
อ๋อ
ผมตัวปลอม
อ๋อ
เบาะนี้ไม่ค่อยได้นั่งนั่งตรงนี้
อ๋อ
อันนี้คือการลองช่วงล่างนะครับเราก็เริ่มจากการ ยกซ้ายและยกขวา แล้วเราจะไปหาเนิน เราจะไปตามหาเนินเพิ่มอีกนิดนึง ไปครับเราลูดครับลูดไป กับพี่ อย่างเงี้ยเอาอยู่ครับ
นี่รถตู้นะ
ยกตู้ครับลูดไปกับพี่ ไม่ต้องลูดกระบะครับพี่กระบะเอาไว้พี่กระบะเอาไว้
นั่งแรลลี่คอร์สอยู่นะฮะตอนนี้ฮะ
ใช่ครับ คุณรู้ไหมครับว่าโช้คเนี่ยครับที่เฮียคีเขาปรับมาเนี่ยครับคือโช้คที่ดีที่สุดที่ใช้ในปารีสดาก้านะครับ
นะครับ
เมื่อกี้ฟังเฮียเขามาก็เลยเล่าให้ฟัง
อ๋อนี่ลองเข้าเอ็มขับด้วย
โอ้โหสบายเอ็มขับเลยพี่
โอ้ลองเข้ากันอย่างนี้เลยนะฮะ
เด็กยังมีใช่ไหม
อ๋อ
อ๋
หลับอยู่ครับ
อเด็กหลับอยู่นะไปปลุก
อ๋อซ้อมอ๋อ อยู่รอไหมครับ
ผม
ถ้านานๆฮะ
ว่าถ้าจะอยู่รอผมว่าเราไปปลุกเขาดีกว่าครับพี่ แต่ปกติถ้าสมมติเราสามารถปรับให้นิ่มกว่านี้อีก step หนึ่งได้ใช่ป่ะพี่ข้างหลัง
ได้ครับ แต่การให้ตัวมันก็จะเยอะขึ้น
หมายถึงว่าเวลาดีดเหรอครับเวลามันดีดกลับ
เวลามันยุบเนี่ยมันจะยุบเยอะขึ้น
อ๋อยุบ
ใช่ไหมแต่เวลา มันจะมีการให้ตัวอีกนิดนึงอะครับ
อีกนิดนึง
มันจะกระชับน้อยลงอ่ะ
อ่า
โดดเลยจ้ะพี่ เนี่ยดูด เนี่ยพี่ใหญ่นี่คืออาการของแม่งดูดเลย เนี่ยคือดูดเลย
ตอนแรกไม่ใช่อย่างนี้นะ
ตอนแรกไม่ใช่อย่างนี้มันไม่ได้ดูดแต่เนี้ยคือดูดสะพานลงมาเลย แต่ด้วยช่วงรถมันยาวกว่า Fortuner เยอะไง
ครับ
มันก็อาจจะดูดแบบติด แบบ Fortuner ทำไม่ได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็รู้ครับ เดี๋ยวไม่ดีค่อยปรับ พรุ่งนี้เรา
นวดก่อนนวดก่อน
จะเอาไปเชียงใหม่กันครับไปกลับก็น่าจะนวดพังมาดีครับ
อ่า อ๋อสบาย ขึ้นขุนตาลไม่ต้องยกเลย
ได้ครับพี่
ยัดเข้าเลย
ประหยัดเบรก
ประหยัดเบรกไม่ต้องยกครับพี่นะ
ครับ ไม่ต้องยกเลย
ครับ ต้องขอ ลองใช้ดูอีกสัก 2-3 วันจะถามว่าตอนนี้พอใจไหมพอใจเพราะพี่เขาบอกว่ามันจะนิ่มลงอีก 20% ถ้านิ่มลงอีก 20% ที่นั่งตรงนี้ถือว่าเป๊ะถ้านั่งแบบนี้นะแล้วยังสบายอยู่ถือว่าเป๊ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะลองไปเชียงใหม่กันแล้วเดี๋ยวจะสรุปให้ฟังอีกทีว่ามันดูดทุกโค้งจริงๆไหมพี่เขาบอกว่าขุนตาลไม่ต้องเบรกเดี๋ยวลองไม่เบรกขุนตาลกันแล้วเดี๋ยวกลับมารีวิวให้ดูเป็น behind the scene ละกันนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝาก Subscribe ด้วยก็ฝาก ติดตามด้วยละกันเจอกันใหม่ EP หน้า Behind the Scene เจอกันครับขอบคุณครับ ครับตอนนี้เราก็หลังจากที่เราใส่โช้คมาเรียบร้อยแล้วตอนนี้เราอยู่ที่ขุนตาลแล้วนะครับจากลำปางเราจะไปเชียงใหม่ เราลองกันมาแล้วทั้งหมดก็น่าจะประมาณสักนะ500 โลแล้ว ตอนนี้เราเริ่มจาก เบาะนี้ก่อน ลงที่นั่งแถว3เป็นไงครับ
ดีครับสบายมาก
นั่งมา 500เร็ว ตกลงดีดไหม
ถือว่า ฮะ
ดีดไหม นั่งแล้วดีดไหม
ไม่มีอาการครับแทบไม่รู้สึกเลยครับแทบไม่รู้สึก
ว่าถือว่าใช้ได้
ถือว่าคือมันมีความรู้สึกว่าช่วงล่างทำงานแต่ไม่ขึ้นถึงตัวถัง
สะพาน
นั่งก็เนียนอยู่หลับๆเกินไป
พี่ใหญ่ล่ะ
นั่งสบายครับมันไม่ได้สบายแบบ
อันนี้เราอยู่กันตั้งแต่วันแรกที่เราใส่โช้ค
มันไม่มีอาการอย่างเงี้ย
ไม่เด้งไม่ดอนนะ
อ่า
นี่รอดไป โอเคตอนนี้เราก็ถึงขาลงแล้วเราก็อยู่กับแชมป์ประเทศไทย วางแก้วแบบทาคุมิ
ไอ
แล้วก็ลงไป ลองดูสิ เอาแบบ
เราวินมาจอดในกรุงเทพ
เอาละ เราดูขาลงซิ ขาลง อ๋อจักรไป ไม่เป็นไรเดี๋ยวนี้กล้องหน้า อ่ะเฮียสรุปไปฟังหน่อยว่ามัน ตกลงมันโอเคไหมโช้คเนี่ย
ถือว่าดี
ถือว่าดีนะ
เพราะว่ามันนิ่งดีนะครับ ก็ ควบคุมง่ายครับนิ่ง ไม่ต้องตื่นเต้นเยอะ
โอเคอันนี้ลอง แล้วทุกมือถือว่าผ่าน